ขอบฟุตบาทแล้วหมุนรอหนึ่งรอบเบรกช้าๆเบรก หมุนรอไหลไหลช้าๆไหลไปไหลไปหยุดรถก่อนนะหยุดอ่าฮะแล้วดูหลังคันสีแดงไม่มีรถมาแล้วคันสีแดงไปปุ๊บไหลไปปุ๊บแล้วเติมเอ้ยแล้วหมุนให้หมด ทยอยโค้งมาโค้งมาเตรียมตัวทยอยคืนพร้อมกับเติมคันเร่งตาม ปึ๊บสวยครับเยี่ยมเติมไปกด
สวัสดีครับผมพี่ตั้ม tamiya นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูครับนักเรียนมือใหม่นะครับ ขับรถยุโรปนะครับ BMW X1 นะครับก็มาเรียน อยากเรียนขับรถแต่ไม่กล้าขับรถขับไม่เป็นเลี้ยวไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นเลยวันนี้พามาซ้อมครับซ้อมวิธีการเลี้ยววิธีการยูเทิร์นนะครับไปดูว่านักเรียนจะทำได้ไหมไปดูว่าเทคนิคการเลี้ยวการ หมุนพวงมาลัยเป็นยังไงการยูเทิร์นการระยะยังไงผมสอนยังไงแต่ก่อนที่จะไปดูกันครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับถ้ากดแล้วไปดูครับไป
เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ ตรงไปครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหม ไม่มีเตรียมตัว แต่เบรกให้รถช้าลงรถไหลไป ดึงก่อนดึงก่อนอย่าเพิ่งดึงเยอะดึงก่อนดึงก่อน ค้างไว้แล้วค่อยดึงเพิ่มนะฮะ แล้วเบรกช้าๆทยอยคืน ปึ๊บอ่าโอเคเติมเร่งไปก่อน ดูกระจกมองข้างฝั่งขวา ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ เบี่ยงมาเบี่ยงได้ไหมมีรถมาไหม อ่ะเบี่ยงมา ปึ๊บ ดึงซ้ายใช่ครับเลี้ยงคันเร่งไว้นะ คืนเบาๆค่อยๆคืนจับอาการให้เราอยู่กลางเลน มันเป็นทางโค้งเราก็ต้องจับอาการว่าให้เราอยู่ทักกลางเลน เลี้ยงความเร็วไว้เลี้ยงความเร็วไว้ ค้างความเร็วไว้ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆจับความรู้สึกให้โค้งตามทาง ค้างความค้างความเร็วไว้แล้วก็ค้างพวงมาลัยไว้ อ่าฮะ ถ้าจะต้องคืนก็ค่อยๆคืนเบาๆ ค้างความเร็วไว้ ตรงไปเรื่อยๆครับตรงไป ตรงไปครับอ่าดึงคืนเข้าล้อตรงก่อน แล้วใกล้จะถึงปุ๊บอ่าดึงขวา ดึงอ่าแล้วคืนล้อตรง ขับตรงไปให้เราอยู่ตรงกลางระหว่างรถ กับฟุตบาทเบรกชะลอช้าๆดึงออกขวา ชะลอช้าๆอ่าฮะ ชะลอช้าๆดูฝั่งขวามีรถมาไหมเท้าอยู่ที่เบรกนะ เท้าอยู่ที่เบรกอ่าแล้ว ไม่มีรถมาหมุนรอหนึ่งรอบก่อน ปึ๊บ อ่าแล้วทยอยคืนขวาครับคืนขวา โอเค ตรงไปก่อนครับ อืมมันมีรถมาจอดตรงนี้ วิ่งเลนซ้ายไปก่อนนะวิ่งเลนซ้ายไปก่อนครับ ตรงไปครับผมตรงไป เราจะไปโค้งซ้ายด้านหน้านะครับ ปึ๊บโค้งซ้ายด้านหน้านะครับ ดึงพวงมาลัยค้างไว้ค้างความเร็วไว้ ค้างพวงมาลัยไว้ค้างไว้ครับค้างไว้ ค้างไว้ค้างไว้แล้วเตรียมตัวทยอยพร้อมกับเติมคันเร่งครับเยี่ยมไปครับ ไหลไปดูกระจกมองข้างฝั่งขวาครับมีรถมาไหม ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงออกมาช้าๆครับ ปึ๊บเข้ามาโอเคตรงไปครับ เราจะไปเลี้ยวซ้ายอีกรอบหนึ่งนะ เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าอีกรอบหนึ่งเราไปกันครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับตรงมาก่อนแล้วดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายด้วยนะมีรถมาไหม มีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหม ไม่มีครับไป ตรงไปก่อนครับ ตรงไปเรื่อยๆครับตรงไป ปึ๊บหมุนหน่อยนึงก่อนนะแล้วค่อยหมุนหมด แล้วค่อยหมุนเพิ่มไหลไปเรื่อยๆครับ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนเท้าเราที่เบรก ดึงเพิ่มนะครับเบรกก่อนแล้วคืนเบรกช้าๆก่อน ชึบ ชึบโอเค ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม ไม่มีเบี่ยงมาเบี่ยงมา ให้โค้งตามทาง โค้งไปเลี้ยงความเร็วไว้ อ่าฮะ โอเคเยี่ยมค้างพวงมาลัยไว้จับอาการจับฟีลลิ่งจับความรู้สึก นะครับให้รถอยู่กลางเลนอ่าฮะเลี้ยงความเร็วไว้เลี้ยงความเร็วไว้เยี่ยมมากๆครับ สวยเลี้ยงความเร็วไว้ ให้โค้งตามทางจับความรู้สึกนะ ให้โค้งตามทางโอเค ค้างพวงมาลัยไว้ครับค้างไว้ ปึ๊บอ่า ตรงไปเรื่อยๆครับวิ่งตามทางไปก่อน ปึ๊บคือล้อตรงปึ๊บอ่ะ เตรียมตัวดึงขวาเบาๆอ่า เยี่ยมครับแล้วตรงไปครับคืนล้อแล้วตรงไป จับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางระหว่างรถกับ ฟุตบาทนะครับ อ่าฮะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค้างไว้เท้ามารอที่เบรกครับ ช้าๆเบรกชะลอช้าๆดูฝั่งขวามีรถมาไหมไม่มีหมุนรอหนึ่งรอบ หมุนรอหนึ่งรอบไหลไป โค้งตามทางไป ทยอยคืนโอเค เพิ่มเร่งตามด้วยครับโอเค ชึบอ่ะตรงไปครับเราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะ อ่ะเตรียมตัวครับไปนะ ปึ๊บดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายด้วยมีมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมฝั่งซ้าย โค้งตามทางครับมารอที่เบรกครับ โค้งตามทางโค้งตามทางไปดึงพวงมาลัยค้างไว้ ค้างไว้ทยอยคืนพร้อมกับเติม สวยครับเยี่ยม ดูกระจกมองข้างฝั่งขวา เบี่ยงไปครับมีรถมาไหมถ้ามีถ้าไม่มีก็ไป เราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับไป ตรงไปครับ ตรงไปก่อนตรงไปก่อน พอเราจะเข้าไปใกล้จุดยูเทิร์นยกเท้ามารอที่เบรกปล่อยไหลก่อนอย่าเพิ่งเบรก ปล่อยไหลก่อน พอเข้ามาใกล้ๆแล้วเหยียบเบรกให้รถช้าลงให้ดูฝั่งตรงข้ามที่เลนสวนมามีรถมาไหม
มีค่ะ
มีเบรกชะลอช้าๆก่อน ให้กระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทแล้วหมุนรอหนึ่งรอบเบรกช้าๆเบรก หมุนรอไหลไหลช้าๆไหลไปไหลไปหยุดรถก่อนนะหยุดอ่าฮะแล้วดูหลังคันสีแดงไม่มีรถมาแล้วคันสีแดงไปปุ๊บไหลไปปุ๊บแล้วเติมเอ้ยแล้วหมุนให้หมด ทยอยโค้งมาโค้งมาเตรียมตัวทยอยคืนพร้อมกับเติมคันเร่งตาม ปึ๊บสวยครับเยี่ยมเติมไปกด ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเบี่ยงออกมาครับเบี่ยงออกมาแล้ว ดึงครับให้รถอยู่ตรงกลางเลน วิ่งเข้ามายกเท้ามารอที่เบรกอย่าเพิ่งเบรกนะ ยกเท้ามารอแล้วเบรกครับเบรกเบรก แล้วปล่อย ปล่อยรถไหลไป ใกล้จะพ้นเติมคันเร่งตามสวยครับเยี่ยมไปครับผม ทีนี้เราจะเลี้ยวขวานะ โค้งขวาแล้วก็ อยู่เลนขวานะเท้ามารอที่เบรกครับ เหยียบไม่ไม่ต้องเหยียบหนักเหยียบเบาๆแผ่วๆให้รถมันช้าลงแล้วโค้งตามทางครับ โค้งตามทางไปโค้งเข้าอยู่เลนขวานะ ค่อยๆดึงทยอยคืนนิดนึงโอเคเติมเร่งตามเบาๆครับ เติมเร่งตามเบาๆให้รถอยู่ บนถนนโอเคแล้วคืนเยี่ยมครับ ทีนี้เราจะไปยูเทิร์นด้านขวามือไปครับ ตรงไปก่อนนะครับอ่า โอ้โหคันสีแดงนี่ ตีวงเลี้ยวเยอะเหลือเกินดูฝั่งโน้นครับมีรถมาไหม ไม่มีเท้ารอรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุน หมุนครับ หมุน ปึ๊บเตรียมตัวทยอยทยอย ฟืบรอลูกน้องก่อน ไปครับเติมคันเร่งตาม เติมคันเร่งตามเยี่ยมครับตรงไปเลยนะเราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับผม เท้าเหยียบเบรกช้าๆ เหยียบเบรกช้าๆแล้วดึงซ้ายครับ ดึงซ้ายค้างไว้ค้างไว้ ค้างไว้พร้อมกับทยอยคืนเบาแล้วเติมสวยครับเติมแล้วค่อยๆคืนเยี่ยมครับอ่า ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวาครับเบี่ยงมา ปึ๊บให้รถอยู่ในเลนเยี่ยมครับ ตรงไปครับเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งนะ อ่ะไปยูเทิร์นด้านหน้ากันอีกรอบหนึ่ง ไปครับผม ตรงไปเรื่อยๆครับ ไหลไปเรื่อยๆ นะครับตรงไปเรื่อยๆยกเท้ามารอที่เบรกแต่อย่าเพิ่งเบรกค่อยๆกดลงช้าๆค่อยๆกดลง ให้รถช้าลงแล้วดูฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีไปรอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนเท้าอยู่ที่เบรกนะ หมุนไปรถไหลไปเรื่อยๆครับ เตรียมตัวทยอยคืน พร้อมกับเติม สวย ดึงรถให้อยู่เลนซ้ายนะ ไปครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
มีมอเตอร์ไซค์ค่ะ
มีมอเตอร์ไซค์ให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน ตรงไปครับ ตรงไปก่อน ด้านหน้าเป็นน้ำนะ เราต้องเตรียมตัวยกเท้ามารอที่เบรกครับ อยู่เลนนี้ก่อน ตรงไปครับ ตรงไป อย่าเพิ่งเบรกอย่าเพิ่งเบรก อ่ะ พอใกล้ถึงแล้วเบรก แล้วปล่อยไหลไป ปล่อยเท้ามารอที่คันเร่ง พอมันใกล้จะสุดแล้วค่อยเติม ไป โอเค เยี่ยมครับ เติมคันเร่งไป ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
มีคันสีขาว
ให้เข้าไปก่อน ตรงไปครับ ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปเรื่อยๆ ตรงไปก่อน หลังกั้นสีขาวมีไหม
อ่ะได้ค่ะ
ได้ก็ไปครับเบี่ยง
แต่ว่าเขามาเร็วเหมือนกัน
เอาละ
แต่ว่าเป็นเมื่อกี้น่าจะได้แต่ตอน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 นี้ใช่ตอนนี้ไม่น่าได้ละ
ไกลอีก บอลเงินใช่ไหมสีบอลเงิน อ่ะ ไปเลนนี้แหละครับ ไปเลนนี้ อยู่เลนนี้ครับผม ตรงไปเรื่อยครับ ตรงไปเรื่อยๆ อยู่เลนนี้นะ อยู่เลนนะ อยู่เลนฝั่งซ้ายนะครับ โค้งไปก่อน อยู่เลนฝั่งซ้ายนะ โค้งเข้าเลนฝั่งซ้ายนะครับ อ่า เยี่ยมครับ ค้างไป ค้างไว้ อยู่เลนฝั่งซ้ายก่อนนะ ปึ๊บ ตรงไป แล้วดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวา เบี่ยงมาช้าๆ ค่อยๆเบี่ยงมา โอเค ตรงไปเรื่อยๆครับ ตรงไปครับผม ตรงไป ให้คันดำไปก่อน ไหลตามไปครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ แล้วก็ดูฝั่งตรงข้ามครับ มีรถมาไหม ถ้าไม่มี รอกระจกมองข้างเลย เท้ารอที่เบรกนะ เลยแล้วหมุนให้หมด โค้งไปครับ โค้งไป ปล่อยรถไหลด้วย เวลาหมุนปล่อยรถไหลด้วย เตรียมตัวทยอยคืน ปึ๊บ อ่า ชึบ ตรงไปครับ ตรงไป ทีนี้เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับ โอเค เตรียมตัวโค้งซ้ายนะครับ โค้งซ้าย ดึงซ้ายครับ ดึง ค้างความเร็วไว้ ถ้าไม่มั่นใจก็ยก ค้างไว้ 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 ทยอยคืนเบาๆ พร้อมกับเติม เติม เติม เยี่ยมครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเบี่ยงครับ เบี่ยงเข้ามา ทีนี้เราจะยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งมา ไปครับ ไปด้านหน้า ไปเลยครับ ไป ตรงไปก่อนนะครับ วิ่งรถให้อยู่ในเลนนะ ตรงไปก่อนครับ ตรงไป ตรงไป จับอาการพอเราจะเข้าไปใกล้ยกเท้ามารอ แล้วเหยียบเบรกลง พร้อมกับดูด้านหน้ามีรถมาไหม
ไม่มี
ถ้าไม่มีรอกระจกมองข้างเลยขอบฟุตบาทก่อนนะ เลยแล้วค่อยหมุนครับ หมุนให้หมด เพราะไม่มีรถหมุนให้หมด โค้งตามทางมา เตรียมตัวทยอย พร้อมกับเติม เติม ชึบ โอเค ไปครับ ตรงไปก่อน ตรงไปครับ ตรงไป ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงมา เข้ามาแล้วตรงไปครับ ด้านหน้าเป็นแอ่งน้ำนะครับ ปล่อยตรงไปก่อน ยกเท้ามาที่เบรก เหยียบเบรกให้รถช้าลง ปึ๊บพอถึงน้ำแล้วปล่อย ไหลไป พอใกล้จะหมดเติม เติม โอเค มาไหลไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วเราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ เลี้ยวขวาเข้าโค้ง ด้านฝั่งขวานะ เท้ามาที่เบรก ปล่อยไหลครับ ปล่อยไหล แล้วดึง ดึงครับ ดึงให้อยู่เลนขวานะ เติมเร่งตามด้วยเบาๆ ค่อยๆกดไป ดึงรถออกซ้ายนิดนึง โอเค แล้วดึงขวา ดึงขวาครับ โอเค ไปครับ เยี่ยม เราจะไปยูเทิร์นด้านหน้าครับผม เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ ไป ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน ดูเลนด้านหน้ามีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มี เท้าอยู่ที่เบรก กระจกมองข้างเลย แล้วหมุนให้หมด ถ้าไม่มีรถหมุนให้หมด ค้างไว้ เตรียมตัวทยอยคืน สวย มา ปึ๊บ โอเค แล้วก็ตรงไปครับ เราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราจะไม่ยูเทิร์นแล้วนะ เราจะออกซ้าย ตรง ตรงไปครับ โค้งตามทางนะ โค้งตามทางนะ ดึงพวงมาลัย จับความรู้สึกให้โค้งตามทาง ปึ๊บ แล้วทยอยคืนพร้อมกับเติมคันเร่ง อ่า ทีนี้เราจะตรงไปครับ เติมคันเร่งครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ค่ะค่ะไม่มีค่ะ
ไม่มีเปิดไฟเลี้ยวขวาเบี่ยงมา ปึ๊บ เราจะเลยไปด้านหน้านู้นนะ
ค่ะ
เลยวงเวียนไปปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นตรงนู้นตรงไกลๆ ไปครับ เติมคันเร่งไป เติมคันเร่งไปอีกนิดนึง โอเค
ไปยูเทิร์นด้านหน้าสุดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อ่าฮะ ตามมอเตอร์ไซค์ไปเลยครับ ตรงโค้งตรงนี้ยกเท้ารอที่เบรก แต่เบรกเบาๆเผื่อมีรถมาทางฝั่งซ้าย แล้วไหลตาม ไม่ต้อง ไม่ต้องหยุดนะ ไหลตามเรื่อยๆ ไหลตาม ดึงขวา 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 แล้วก็ดึงซ้าย ขับตรงไป เติมคันเร่งตาม เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นด้านหน้านะครับ อ่าฮะ ไปครับผมไป ปึ๊บ ยกเท้ามารอที่เบรก เตรียมตัวเบรกช้าๆ ดูฝั่งนู้นมีรถมาไหม
ไม่มี
ไม่มี รอกระจกมองข้างเลย เลยแล้วหมุนให้หมด เลยแล้วหมุนให้หมด ปล่อยรถไหลด้วยสิครับ ปล่อยรถไหลด้วยนะ โค้ง โค้งมา เตรียมตัวทยอยคืน พร้อมกับเติมคันเร่งตามเบาๆ เยี่ยมครับ ไป ตรงไปครับ ระวังจากมอเตอร์ไซค์ทางฝั่งซ้ายด้วยนะ ให้เราอยู่ตรงกลาง ปึ๊บแล้วดึงซ้าย ดึงซ้ายปึ๊บ คืนนิดนึงแล้วเดือเตรียมตัวดึงขวา ดึงขวา ดึงขวาคืนล้อตรงแล้วดึงซ้าย ปึ๊บ ดึงอยู่เลนซ้ายก่อนนะอยู่เลนซ้ายก่อน ตรงไปครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวามีรถมาไหม
ค่ะไม่มี
ไม่มีเบี่ยงครับค่อยๆเบี่ยงมา เยี่ยมครับโอเค โค้งไปครับ อ่าฮะ โอเคตรงไปครับ เราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้า ไปตรงไป โค้งขวาตามทางนะครับตามมอเตอร์ไซค์ไปเลย เข้าเลนขวานะ โค้ง อ่าฮะ เตรียมตัวปล่อยรถไหลไป โค้งไป โค้งไปเติมเร่งตามเบาๆค้างพวงมาลัยไว้ค้างไว้ค้างไว้ดึงซ้ายนิดๆดึงซ้ายนิดๆอ่าฮะ ปึ๊บเติมคันเร่งตามเลย เยี่ยม ตรงไปครับ ไปครับ เปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ ตามไปครับตรงไปครับแล้วดูฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
เบรกทำไมล่ะ ใจเย็นๆสิครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนให้หมด ปึ๊บ โค้งมาเตรียมตัวทยอยคืน โอเค ไปครับ เยี่ยมมากๆครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับ การสอนการเลี้ยวการยูเทิร์นนะครับเป็นเทคนิคที่สอนมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นรถอะไรก็สามารถเรียนรู้ได้ครับผมสามารถสอนได้หมดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือว่าอยากเรียนขับรถกับพี่ตั้มก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่รู้ว่า จะขับรถยังไงจะเริ่มต้นยังไงหรือว่าอยากรู้ว่าเพื่อนๆขับรถกันยังไงก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับใน Facebook กลุ่มครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนี้ครับกดปุ๊บก็เจอหน้าปกแบบนี้ครับเมื่อเจอหน้าปกแบบนี้ก็สามารถกดปุ่มเข้าร่วมจอยเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ ใครที่ยังไม่ได้จอยเข้ามากราบเรียนเชิญครับผมจอยเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เป็นครั้งแรกเจอช่องพี่ตั้มเพิ่งมาเจอช่องพี่ตั้มก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆครับดีๆครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับไปครับเจอกันครับ